สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ ลื่นเริงไปร้องรำให้สำราญ สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ ลื่นเริงไปร้องรำให้สำราญ สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองในระดับชั้นบ้านหนูน้อยทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับครูนิ้ง
และครูแพนค่ะ
ในกิจกรรมที่ 4 ในกิจกรรมที่ 4 ของเรามีชื่อว่าอะไรคะครูแพน
ในกิจกรรมที่ 4 นะคะ ชื่อว่ากิจกรรมเต้นให้ทันหนูนะค่ะ
แล้ววันนี้นะคะครูนิ้งและก็ครูแพนก็มีเพลงมาให้เด็กๆด้วย ชื่อเพลงอะไรคะครูแพน
ชื่อเพลงว่าอะแลมแซมแซมค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงและไปเต้นนะคะครูนิ้งและครูแพนก็มีท่ามาสอนเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวครูนิ้งและครูแพนจะสอนท่าเต้นให้เด็กๆก่อนนะคะท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งเป็นยังไงคะครูแพน
ท่าที่หนึ่งนะคะเป็นท่าอะแลมแซมแซมค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ยกมือมาทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ตบไปที่ตักนะคะแบบนี้เพลงเขาก็จะบอกว่าอะแลมแซมแซมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันนะ1 2 3อะแลมแซมแซมอะแลมแซมแซมแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ท่าที่สองค่ะท่าที่สองนะคะก็จะเป็นท่ากุลีกุลีค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หมุนมือหมุนวนแบบนี้นะคะ แล้วเพลงก็จะบอกว่ากุลีกุลีกุลีนะคะ ก็ให้เด็กๆหมุนหมุนแบบนี้
และท่าที่สามล่ะคะครูแพน
ค่ะท่าที่สามนะคะก็จะเป็นท่าอาลาฟี่ค่ะ ให้เด็กๆประกบมือแล้ววางไว้ที่ไหล่แบบนี้ทั้งสองข้างนะคะเขาก็จะร้องว่าอาลาฟีอาลาฟีแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาทวนท่าที่1 2 และ 3 กันดีกว่านะคะ1 2 3
อาแลมแซมแซมอาแลมแซมแซมกุลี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 อาแลมแซมแซม
อาแลมแซมแซมอาแลมแซมแซมกุลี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 แลมแซมแซมอาลาฟีอาลาฟีเดี๋ยวเรามาทวนท่ากันนะคะท่าที่1 2 และ 3 ค่ะท่าที่1นะพร้อมนะ ยกมือขึ้นมา1 2 3แลมแซมแซมแลมแซมแซมท่าที่2ค่ะ กุลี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 อีกรอบหนึ่งนะคะกุลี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  และท่าที่ 3 อาลาฟี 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 เดี๋ยวครูนิ้งและครูแพนจะเปิดเพลงและเต้นให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆและผู้ปกครองพร้อมแล้วนะคะครูนิ้งและครูแพนก็จะให้เด็กๆและผู้ปกครองไปร่วมสนุกกับเพลงของครูนิ้งและครูแพนนะคะ แต่ก่อนอื่น เพลงของครูนิ้งและครูแพนนะคะ จะมีจังหวะช้าและจังหวะเร็ว แล้วก็จะเร็ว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 ขึ้น เด็กๆต้องเต้นให้ทันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม
Trei, doi, unu, să vină muzica!
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, agafi agafi, guli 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 ram sam sam, agafi agafi, guli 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 ram sam sam.
จะเร็วขึ้นแล้วนะ
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, agafi agafi, guli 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 ram sam sam, agafi agafi, guli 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 ram sam sam. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, agafi agafi, guli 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 ram sam sam, agafi agafi, guli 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 ram sam sam.
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยกันไหมเอ่ย เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะว่าท่าเต้นของเพลงอาแลมแซมแซมมีท่าไหนบ้างนะ ใครจำได้บ้างคะ มาท่าที่ 1 ค่ะ ทำยังไงคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ อาแลมแซมแซม มือตบที่ตักนั่นเอง ท่าที่ 2 ล่ะคะ ท่าที่ 2 หมุนมือค่ะ ยอดเยี่ยมเลย หมุนมือเป็นกังหันลมใช่ไหมคะ แล้วก็ท่าที่ 3 ค่ะ ท่าที่ 3 คือ อาลาฟี แบบนี้นั่นเอง
แล้วเพลงของครูนิ้งและครูแพนล่ะคะ มีจังหวะอะไรบ้างนะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย
อะไรเอ่ย
เพลงของครูนิ้งก็มีจังหวะช้า แล้วก็จังหวะเร็ว แล้วก็มีเร็ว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 ขึ้นอีกให้เด็กๆได้สนุกกันสุดๆไปเลยถ้าเด็กๆและผู้ปกครองอยากสนุกอีกนะคะครูนิ้งและครูแพนก็จะแนบลิงก์เพลงไว้ในคลิปวิดีโอนะคะ แล้วในกิจกรรมของเราเหลืออีก1กิจกรรม ให้เด็กๆและผู้ปกครองได้ร่วมสนุกกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอและถ่ายรูปลงใน ClassDojo ให้ครูนิ้งและครูแพนรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิ้งกับครูแพนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye